บทที่ 61 ครึ่งหนึ่งของเทพเจ้าที่ปั่นป่วนผลัก 33 ดินแดนต้องห้ามในแนวนอน จากดงถูทุกคนในกลุ่มผู้ชมต่างจ้องมองไปที่การจากไปของมังกรขาวที่มีดวงตาสีฟ้าและทุกคนก็หยุดนิ่งอยู่กับที่ ขณะที่อยู่เหนือหัวมังกรขาวที่มีตาสีฟ้าเฉินหยวนยืนนิ่งใบหน้าของเขาสงบแม้ว่าข้อจำกัดภายใต้ท้องฟ้าก็เพียงพอที่จะบดขยี้ร่างกายและจิตวิญญาณของเทียนจุนที่แข็งแกร่งเขาไม่ได้ขมวดคิ้วเลย สำหรับเขามีโทเทมอต้องห้ามนับร้อยล้านวิกฤตที่เกิดขึ้นในทันทีนั้นเป็นเพียงละอองฝนโปรยปราย ในไม่ช้าเขาก็ขี่มังกรขาวตาสีฟ้าตรงไปยังส่วนลึกของดินแดนต้องห้ามและในสายตาของเขามีผู้เชี่ยวชาญเทียนซุนที่ทรงพลังกว่าหลายคนตอนนี้ตัวสั่นและซ่อนตัวอยู่ที่มุมหนึ่ง พวกเขาจ้องไปที่มังกรขาวตาสีฟ้าอย่างว่างเปล่าไม่กล้าขยับก้าว เฉินหยวนหยิบกระจกท้องฟ้าหลุมบรรพบุรุษ3ดาวออกมาอีกครั้งและโบกมือใหญ่ของเขามุมมองทั้งหมดของดินแดนต้องห้ามที่รกร้างทั้งหมดก็ถูกเปิดเผยในกระจก ภายใต้การค้นหาออร่าของเขาเขาไม่พบร่องรอยของลอร์ดชูราเลยแม้แต่น้อย ดูเหมือนว่าเขาไม่ได้อยู่ที่นี่เฉินหยวนพึมพำกับตัวเอง คุณกำลังพูดถึงปรมาจารย์วังอสุราหรือไม่ฉันได้ยินมาว่าเทพของเขาถูกขังอยู่ในพื้นที่ต้องห้ามแต่อาจเป็นเรื่องยากที่จะหามันด้วยความเร็วขนาดนี้ท้ายที่สุดแล้วพื้นที่ต้องห้ามของศาลศักดิ์สิทธิ์ใต้มีชื่อเสียงมากในดินแดนรกร้างทั้งหมดโซเสียนดาวพูดในขณะนั้นพื้นที่ต้องห้ามของศาลทางตอนใต้ทั้งหมดครอบครองมากกว่า 80% ของพื้นที่รกร้างทั้งหมดจำนวนมากๆและมีมากมายเป็นสถานที่ที่ไม่มีใครสามารถเดินเท้าได้จริงๆ ความรุนแรงของการห้ามได้ก่อให้เกิดการสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตในพื้นที่และไม่มีใครเคยสำรวจมัน การผลักในแนวนอนเหมือนกับของเชนยูอันก็มาพร้อมกับอันตรายเช่นกัน มันไม่สำคัญหรอกแม้ว่าเขตแดนของสวนทางตอนใต้ทั้งหมดและพื้นที่ต้องห้ามทั้งหมดจะถูกถอนรากถอนโคนฉันจะค้นหาให้พบท่านลอร์ดชูราเขาจะถูกขังไว้ไม่ได้หมายความว่าฉันจะติดกับดักด้วยเฉินหยวนพูดอย่างชัดถ้อยชัดคำโบกมืออย่างอิสระไปยังโลกถ้ำและข้อจำกัดทั้งหมดในพื้นที่ต้องห้ามทั้งหมดที่เป็นหมันไม่ว่าเล็กหรือใหญ่สะดุดตาหรือซ่อนตัวก็ตามล้วนแต่กร้าวและแอตกออกด้วยความเร็วราวกับพายุแต่ในช่วงเวลาสั้นๆข้อห้าม 8,000 แห่งในดินแดนต้องห้ามของห่วงยูไม่มีอยู่จริงพื้นที่ต้องห้ามซึ่งเพียงพอที่จะทำให้กองกำลังจำนวนมากในศาลศักดิ์สิทธิ์ใต้อยู่ห่างๆถูกเชนอยู่อันเรียบสมบัติล้ำค่ามากมายยังถูกเปิดเผยภายใต้ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์โดยไม่มีสิ่งกีดขวางใดๆอย่างไรก็ตามเฉินหยวนไม่สนใจสมบัติเหล่านี้ในสายตาของเขาต่อให้รวมกันหมดก็ไม่มีสมบัติที่สืบทอดมา จึงไม่แม้แต่จะมองดูเลยข้ามแดนร้างแล้วจากไป ไปจือหลางและกลุ่มคนถูกทิ้งไว้ข้างหลังยืนอยู่ในความยุ่งเหยิงในสายลม2 ชั่วโมงต่อมาเฉินหยวนปรากฏตัวในพื้นที่ต้องห้ามอีกแห่งและเคลื่อนตัวไปตามถนนในแนวนอนทำลายข้อจำกัด 11,000 แห่งและเปลี่ยนพื้นที่ต้องห้ามนี้ให้กลายเป็นพื้นที่รกร้างธรรมดาอีกครั้ง การกระทำลักษณะนี้เริ่มแพร่กระจายทีละน้อยในหลายพื้นที่ของเซินถิงใต้หลายคนเห็นความคดเคี้ยวของมังกรขาวตาสีฟ้าเห็นเฉินหยวนอยู่บนหัวของมังกรและเห็นระดับของดินแดนต้องห้าม ในช่วงเริ่มต้นของข่าวผู้มีอำนาจส่วนใหญ่ค่อนข้างน่าเหลือเชื่อจนกระทั่งบริเวณต้องห้ามรอบๆถูกแบนไปครู่หนึ่งใบหน้าทั้งหมดเต็มไปด้วยความสยดสยองนับไม่ถ้วน ในเวลาเพียงครึ่งวันเฉินหยวนเดินจากดินแดนรกร้างตะวันออกและผ่านพื้นที่ต้องห้าม7แห่งตามถนนใครเดินก็แบนพายุลูกนี้พัดออกไปด้วยความเร็วลมและฟ้าร้องบางคนตามเชนยูอันไปฉวยเอาสมบัติที่ถูกเปิดเผยออกมาอย่างเมามันและบางคนก็เดินไปตามถนนมองไปที่พื้นที่ต้องห้ามที่จะกลายเป็นคนตายในนามจ้องมองอย่างว่างเปล่า ไม่ช้าวันหนึ่งก็ผ่านไปมีสถานที่ต้องห้ามทั้งหมด15แห่งในเซินถิงใต้ซึ่งถูกเฉินหยวนบดขยี้และแบนพายุยังคงโหมกระหน่ำโดยมีเฉินหยวนเป็นศูนย์กลางแผ่ขยายไปยังกองกำลังมากมายในศาลเทพใต้ เมื่อเชนหยวนลงมายังพื้นที่ต้องห้ามที่33การเคลื่อนไหวนี้ทำให้อำนาจศาลศักดิ์สิทธิ์ภาคใต้ส่วนใหญ่เดือดแล้ว ไทอังเกียงเฉินแทงพลังเฉินแทงชั้นหนึ่งในอาณาจักรเฉินติงทางใต้ในขณะนี้ไบซิลังและยังมาสเตอร์ไทอังกีองกำลังยืนอยู่ในห้องโถงใหญ่ทั้งด้านหน้าและด้านข้างเป็นปรมาจารย์และผู้อาวุโสของไทอังกีองเฉินแทงและลุงคนที่3ของไบซิลัง จือหลางเจ้าแน่ใจหรือว่าคนนี้คือผู้ก่อกวนมรดกคำพูดของลุงไปจือหลางสั่นเล็กน้อยฉันไม่ผิดแน่นอนไม่เพียงแต่เฉินหยวนเท่านั้นแต่ยังรวมถึงราชาฉินกวงที่ยึดติดกับวิญญาณป่าและปีศาจดุร้ายโบราณที่เต็มไปด้วยพลังปีศาจไบซิลังดูซีดเซียวคำพูดลดลงและทุกคนในกลุ่มผู้ชมก็มองหน้ากันและทุกคนก็ตกใจในสายตาของพวกเขา เดิมทีเชนยูอันได้รบกวนดินแดนแห่งมรดกของ Desolate Lord และมันได้ก่อตัวเป็นพายุหมุนเวียนไปในหมู่กองกำลังหลักโดยคิดว่าใครครอบครองวิธีการท้าทายสวรรค์เช่นนี้เพื่อกักขังวิญญาณที่รกร้างว่างเปล่า จู่ๆเขาก็มาที่ศาลเทวะภาคใต้อีกครั้งโดยไม่คาดคิดและทันทีที่เขาปรากฏตัวเขาก็กวาดพื้นที่ต้องห้ามนับสิบแห่งไม่ว่าจุดประสงค์ของการปรากฏตัวของบุคคลนี้จะเป็นอย่างไรการกระทำแบบนี้ได้ทำให้เหล่าทวยเทพส่วนใหญ่ตกตะลึงไปแล้วจะต้องมีกองกำลังจำนวนมากตามหลังเพื่อสมบัติตอนนี้เราไปที่โบราณทันทีที่ต้องห้ามของเทพพอล้มทุกคนก็เข้าใจเฉินหยวนอาจกำลังมองหาบางอย่างในพื้นที่ต้องห้ามถ้าเขาวิ่งต่อไปด้วยความเร็วนี้ถ้าเขายังคงหาของของตัวเองไม่เจอเขาจะดันมันในแนวนอนต่อไปจนกว่าพื้นที่ต้องห้ามทั้งหมดของศาลศักดิ์สิทธิ์ใต้จะถูกถอนรากถอนโคนซึ่งหมายความว่าจะมีสมบัติที่ไม่เคยมีมาก่อน ทั้งหมดเกิดตราบใดที่พวกเขาอยู่ในดินแดนต้องห้ามของเทพเจ้าโบราณสมบัติในดินแดนต้องห้ามของเทพเจ้าโบราณย่อมเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ทันทีไถอังเกียงเฉินแทงทั้งหมดก็ขึ้นและลงและสมาชิกทั้งหมดก็เริ่มส่ง แน่นอนว่าไม่ใช่แค่กองกำลังของ Heavenly Immortal Hall เท่านั้นแต่ยังรวมถึงอาณาจักร Southern Divine Hall ส่วนใหญ่ด้วยเนื่องจากการมาถึงของเชนยูอันมันทำให้เกิดคลื่นอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนและหลายคนคลั่งไคล้ ใต้ท้องฟ้ามีร่างจำนวนมากควบม้าและเหนือพื้นโลกยังมีม้าอีกหลายพันตัวแม้แต่ประเทศโบราณบางประเทศก็ถูกส่งออกไปและสายตาของทุกคนก็อิจฉา สำหรับเฉินหยวนเขาไม่ได้สังเกตสิ่งนี้เลยและเขาไม่ได้สังเกตเห็นความปั่นป่วนที่การกระทำของเขานำไปสู่ศาลศักดิ์สิทธิ์ทางใต้ เขายังคงปรับระดับพื้นที่ต้องห้ามต่อไปจนกระทั่งเขามาถึงที่ที่ไม่มีใครอยู่ ด้านหน้ามีเมฆดำเคลื่อนตัวและปกคลุมลมสีดำคำรามบนท้องฟ้าดินแดนหลายพันไมล์เต็มไปด้วยความหนาวเย็นและความหนาวเย็นและฉากทั้งหมดแสดงให้เห็นภาพของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ที่ไม่มีแสง ในสายตามีป่าดำขนาดใหญ่ภูเขาขนาดใหญ่ที่ไม่สั่นคลอนและเสาเหล็กสีดำที่แทงอยู่บนพื้นเสาเหล็กสูงเท่ากับพระราชวังและปกคลุมไปด้วยเส้นนับไม่ถ้วนอย่างหนาแน่นโซเซียนดาวเห็นฉากนี้และตกตะลึงในจุดนั้นสถานที่ต้องห้ามโบราณที่นี่คือสถานที่ต้องห้ามดอกจัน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 โบราณเชนยูอันหันศีรษะอะไรคือความแตกต่างโซเซียนดาวกลืนน้ำลายด้วยความสยดสยองมันมากกว่าความแตกต่างนี่เป็นหนึ่งในสามสถานที่ตายของ Southern God Escort ถึงตายเฉินหยวนเลิกคิ้วและสนใจในทันใดอย่างที่ทุกคนรู้ในขณะนี้ดินแดนต้องห้ามของเทพเจ้าโบราณนั้นอยู่ทุกหนทุกแห่งห่างไกลจากเฉินหยวนที่ซึ่งมีกองกำลังจำนวนมากซ่อนตัวอยู่และทั้งร่างกายก็สั่นเทาอยู่ตลอดเวลา เขากำลังมาบทที่62จบแค่นี้คนผู้นี้ผลัก33ที่ไปตลอดทางฉันสงสัยว่าสถานที่ต้องห้ามโบราณนี้จะทำให้เขาถอยหนีคุณไม่เห็นเหรอฉันเห็นกับตาตัวเองเขาห้ามข้อห้ามทั้งหมด 33,000 ครั้งฟอคำพูดที่น่าตกใจยังคงวนเวียนอยู่เทคนิคการเข้าใจดวงตาศักดิ์สิทธิ์ของเฉินหยวนแม้ว่าอยู่ควงจะเห็นร่างที่ซ่อนอยู่บ้างเขาก็ไม่สนใจ เข้าไปคำพูดธรรมดาธรรมดาหายไปปีกของมังกรขาวตาสีฟ้าก็ลอยขึ้นและมังกรคำรามด้วยเสียงคำรามต่ำม้วนร่างใหญ่ของมันเข้าไปในดินแดนต้องห้ามของเหล่าทวยเทพโบราณ นายน้อยเชนอยู่อันให้ฉันระวังให้มากกว่านี้ดินแดนต้องห้ามโบราณนี้มีมาตั้งแต่สมัยโบราณว่ากันว่าเมื่อ 15,000 ปีที่แล้วและระดับอันตรายของมันคาดเดาไม่ได้ยิ่งไปกว่านั้นอีกมีคนเห็นมันเมื่อ10 ปีที่แล้วที่ประทับของเทพผู้พิทักษ์ล้มลงที่นี่โซเซียนดาวยังคงพูดด้วยความหวาดกลัวลมสีดำคำรามจากทุกทิศทุกทางทำให้เขารู้สึกถึงความผันผวนเพียงเล็กน้อย และทันทีที่เสียงหายไปก็มีเสียงดังขึ้นแต่มังกรขาวตาสีฟ้าก็กดหยุดกระตุ้นการควบคุมทุกด้านและพลังแห่งการทำลายล้างก็มาถึงคำรามหลงหยินคำรามพลังแห่งความหวาดกลัวตกตะลึงและการฆาตกรรมที่ถูกสั่งห้ามต่อหน้าเขาถูกทำลายลงทันทีฉากดังกล่าวตกลงไปในดวงตาของกองกำลังโดยรอบและทำให้รูม่านตาหดตัวอย่างรวดเร็ว และหัวใจก็ตกตะลึงมังกรตัวนี้เป็นสายพันธุ์อะไรกันแน่และพลังของมันก็น่าทึ่งมากชู่วววเงียบไปเลยเฉินหยวนมองดูความผันแปรต้องห้ามที่พังทลายหยิบกระจกรูบนท้องฟ้าออกมาอีกครั้งแล้วมองดูต่อไปด้วยเทคนิคแห่งการหยั่งรู้สายตาของพระเจ้าโดยพื้นฐานแล้วเห็นโครงร่างของดินแดนต้องห้ามโบราณดอกจัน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  ใช่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสามสถานที่อันตราย มีมากถึง 490,000 แบรนด์ที่นี่ในจำนวนนี้มี 3,300 แบรนด์อันดับต้นๆและหนึ่งในนั้นสามารถกำจัดผู้มีอำนาจได้คำพูดของเชนยูอันลดลงโซเซียนดาวรู้สึกประหม่าอีกครั้งและตอบอย่างรวดเร็วว่าถ้าอย่างนั้นนายน้อยเชนยูอันออกไปกันเถอะเฉินหอลุลี่อดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาในเมื่อพี่ชายของฉันเข้าใจถึงจำนวนข้อจำกัดแล้วเขากลัวว่าเขาจะไม่สามารถถอดรหัสมันได้หรือโซเซียนดาวตกตะลึงในที่เกิดเหตุและเจดสารเรนและเจดลิงเซียนที่อยู่ข้างๆเขาไม่สามารถช่วยได้แต่ส่ายหัว นั่งลงยิ่งอยู่ยิ่งกลัวตายเด็กหญิงตัวเล็กๆในขี่วิงชานดึงโซเซียนอย่างรวดเร็ว เช่นเดียวกับที่เฉินหยวนกำลังจะใช้กระจกรูฟ้าเพื่อไล่เทคนิคการแตกร้าว 490,000 เทคนิคในพริบตาซึ่งครอบคลุมพื้นที่ต้องห้ามของเทพเจ้าโบราณทั้งหมด ตั้งอยู่ในอาณาเขตที่มีอำนาจมากที่สุดของศาลเทพใต้ในวังใหญ่ของราชวงศ์บรรพกาลราชวงศ์ซวนหยวนมีชายชราสวมชุดจักรพรรดิถือลูกปัดแก้วในมือข้างหนึ่งและฉากภายในลูกปัดเป็นที่ต้องห้ามของเทพเจ้าโบราณ ชายวัยกลางคนยืนจับมือเขาจ้องมองที่หลิวลีซูด้วยท่าทางเย็นชา ฝ่าบาทคนนี้คือเฉินหยวนจากข่าวการกลับมาจากถิ่นที่อยู่เดิมโดยพื้นฐานแล้วเหมือนกับคนนี้ชายชราห่วงเปากล่าวเบาๆฉันรู้ว่าเมื่อฉันเดินจากเกรทอีสวัสเตอร์แลนด์เมื่อไม่กี่วันก่อนดินแดนต้องห้าม33แห่งถูกทำให้ราบเรียบในเวลาเพียงวันเดียวและเสียงลมก็เข้าหูฉันใบหน้าของชายวัยกลางคนไม่ได้โบกมือ ทันใดนั้นคนหนุ่มสาวจำนวนมากเดินออกไปนอกวัดรวมทั้งชายและหญิงรวมกว่า90คนหนึ่งในนั้นอยู่ภายใต้คฤหาสน์ที่ไปยังดินแดนมรดกของผู้พลัดถิ่นชื่อภายใต้ดิกเซียเป็นชื่อของผู้สืบทอดบัลลังก์จากราชวงศ์โบราณ ได้โปรดไปพบพ่อเถิดลูกทุกคนในกลุ่มคุกเข่าข้างหนึ่งแล้วกางมือออก ลุกขึ้นกษัตริย์ซวนหยวนกล่าวอย่างราบเรียบและเจ้าชายและเจ้าหญิงกว่า90องค์ก้าวไปข้างหน้า นี่ไม่ใช่เฉินหยวนเหรอสีภายใต้คฤหาสน์ซวนหยวนเปลี่ยนไปอย่างมากเขาคือเฉินหยวนเหรอดูเหมือนจะไม่ใช่เรื่องใหญ่มังกรภายใต้คำสั่งของเขาค่อนข้างมีชื่อเสียงฉันไม่รู้ว่าการคว้ามันและย่างมันจะเป็นอย่างไรหืมเจ้าไม่รู้ว่าเฉินหยวนเป็นใครคนคนนี้ทำให้คฤหาสน์ของเราหวาดกลัวมา3วัน3คืนและไม่กล้าออกไปไหนฮ่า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 เจ้าชายและเจ้าหญิงทั้งหมดในกลุ่มผู้ชมเห็นร่างในลูกปัดแก้วและพวกเขาทั้งหมดก็ส่งเสียงหัวเราะซึ่งทำร้ายบ้านซวนหยวนถึงขีดสุดและหวังว่าพ่อจะเปลี่ยนทัศนคติและยกเลิกมันและเมื่อฟังคำพูดของพวกเขาผิวของคฤหาสน์ซวนหยวนก็เปลี่ยนไปอย่างมากอีกครั้งและกลายเป็นสีซีดมาก ท่านพ่อนี่คือมุมปากสั่นเทาให้คุณมาในวันนี้เพื่อสังเกตวิธีการทำลายข้อห้ามของบุคคลนี้มันจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการเติบโตในอนาคตของคุณฉันจะไม่พูดถึงว่าเขาสามารถทำให้ดินแดนต้องห้ามของเทพเจ้าโบราณราบรื่นได้หรือไม่เพียงแค่สามารถสังเกตได้1หรือ2ครั้งเท่านั้นท้ายที่สุดข้อห้าม 490,000 จะหยุดก่อน 50,000 กษัตริย์ซวนหยวนกล่าวเช่นนั้นจริงๆแล้วถือได้ว่าเป็นการพูดเกินจริงเฉินหยวนเดินไปมาสถิติการแตกสูงสุดคือ 33,000 50,000 เป็นไปไม่ได้เลยคำพูดนั้นลดลงเจ้าชายและเจ้าหญิงทั้งหมดต่างเฝ้าดูด้วยความเพลิดเพลินแต่ในไม่ช้าใบหน้าของพวกเขาก็หยุดนิ่งไปครู่หนึ่ง กระทั่งนำกษัตริย์ซวนหยวนขึ้นไปบนเวทีสั่นสะท้านไปทั้งตัวสีหน้าของเขาแข็งค้าง จากนั้นทุกสายตาก็ตกตะลึงในพื้นที่ต้องห้ามของเทพเจ้าโบราณต่อหน้าเฉินหยวนพายุทำลายล้างที่โหมกระหน่ำทั่วทั้ง8ถิ่นทุรกันดารและข้อห้ามทั้งหมดที่สัมผัสได้ก็พังทลายและถูกทำลายความเร็วแบบนี้กำลังผลักในแนวนอนโดยมีเฉินหยวนเป็นศูนย์กลางดังนั้นในสายตาของทุกคนมีภาพของดินแดนต้องห้ามของพระเจ้าโบราณที่ผลักออกไปอย่างรุนแรงบูมบูมบูมแบนนับพันถูกทำลายท้องฟ้าดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ถูกแทนที่ด้วยท้องฟ้าสีฟ้าแนวท้องฟ้ามืดครึ้มมาก เป็นเหมือนมือใหญ่ที่ถูกกวาดและปรับระดับอย่างไร้ความปราณีเมื่อความผันผวนทั้งหมดหยุดลงดินแดนต้องห้ามของเทพเจ้าโบราณก็ไม่ใช่ดินแดนต้องห้ามอีกต่อไปเสาเหล็กจำนวนนับไม่ถ้วนที่ปลูกบนพื้นก็กลายเป็นเถ้าลอยพวกมันไม่มีผลในการสังหารใดๆและถึงแม้จะไม่สามารถเปิดใช้งานได้พวกมันก็ถูกทำลายล้างและเปิดออกในทุกทิศทุกทางกองกำลังเซาเทิร์นก็อดคอร์ดทั้งหมดจ้องมองที่ฉากนี้อย่างว่างเปล่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาชิกของไทอังเกียงเฉินแทงที่อยู่เบื้องหลังใบซิลัง จนกระทั่งอากาศหยุดนิ่งไป3ลมหายใจไม่ว่าทิศทางใดคำโค่นล้มก็ดังขึ้นเดี๋ยวผมจัดให้เฉินหยวนเหลือบมองพวกเขาไปด้านข้างแล้วเพิกเฉยต่อพวกเขาอีกครั้ง เทคนิคการเข้าใจดวงตาอันศักดิ์สิทธิ์ของเขากวาดออกไปพยายามค้นหาร่างของลอร์ดอสูรแต่ความเสียใจบางอย่างก็คือถึงแม้จะเป็นดินแดนต้องห้ามโบราณดอกจัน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 ก็ยังไม่ใช่ที่ที่เขาอยู่ นี่จบแล้วเหรอโซเซียนเดาเป็นคนโง่เขลาดินแดนต้องห้ามของเทพเจ้าโบราณที่สง่างามเป็นหนึ่งใน3สถานที่ที่อันตรายที่สุดดินแดนต้องห้ามที่มีการฝังโรงไฟฟ้าเทียนซุนหลายร้อยแห่งไม่ต่างจากดินแดนต้องห้ามทั่วไปมีชีวิตอยู่ไปกันเถอะดินแดนต้องห้ามระดับนี้อาจยังไม่สามารถดักจับท่านชูราได้สถานที่ที่เขาติดอยู่อาจจะเกินจินตนาการของคนทั่วไปเล็กน้อยดวงตาของเฉินหยวนเป็นประกาย ระหว่างทางหลังจากทำลายสถานที่ต้องห้ามจำนวนมากความเข้าใจและแนวความคิดเกี่ยวกับข้อห้ามของเชนยูอันก็ได้รับการปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นไปอีกและเขาสามารถคาดเดาความแข็งแกร่งของขอบเขตสูงสุดของบุคคลที่ติดอยู่กับระดับการห้ามได้ ด้วยพื้นที่ต้องห้ามของพระเจ้าโบราณที่มีระดับต้องห้าม 490,000 ระดับระดับสูงสุดสามารถดักจับหรือแม้กระทั่งทำลายอาณาจักรสวรรค์9สวรรค์ของจักรพรรดิสวรรค์ นี่หมายความว่าความแข็งแกร่งของอาณาจักรของปรมาจารย์อสุราอาจเกินระดับนี้หรือไม่และแม้แต่สถานที่ที่เขาถูกขังอยู่ก็ไม่มีตัวตนอยู่เพียงผิวเผินเลยใช่หรือไม่เมื่อมาถึงจุดนี้เฉินหยวนค่อยๆเงยหน้าขึ้นและมองไปข้างหน้าดวงตาของเขาส่องแสงเล็กน้อย บทที่ 63 เทพแห่งความโกลาหลภายใต้พ่อแม่ของเฉินหยวน ด้วยการล่มสลายของข้อห้ามทั้งหมด 490,000 ครั้งพื้นที่ต้องห้ามโบราณทั้งหมดถูกเปิดเผยภายใต้ท้องฟ้าสีครามและแท่นบูชาขนาดใหญ่และไร้ขอบเขตถูกเปิดเผยในตำแหน่งตรงกลางที่สุดบนแท่นบูชามีอักษรรูนและคาถานับไม่ถ้วนมีคราบเลือดแห้งในสมัยโบราณและมีโซ่ประมาณ108เส้นที่ผูกไว้กับหัวขนาดใหญ่ หัวของมันเทียบได้กับภูเขาไถ่และสูง 3,000 ฟุตตรงกลางคิ้วมีรูปดาว2ดวงมีความผันผวนของพลังงานที่น่าสะพรึงกลัวอย่างหาที่เปรียบไม่ได้และมันยังคงไหลช้าๆจากภายในดวงดาว ฉากดังกล่าวทำให้ดวงตาของเชนยูอันสั่นไหวตลอดเวลาดูเหมือนเขาจะเคยเห็นดาวเหล่านี้สลักตรงกลางคิ้วของเขาที่ไหนสักแห่ง พี่ชายนี่ไม่ใช่บ้านที่วุ่นวายลำดับที่9ของตระกูลเฉินของเราใช่หรือไม่เฉินหอลูลี่อุทานออกมาทันที ปลุกผู้เพ้อฝันดวงตาของเชนยูอันก็สว่างไสวอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน เขาจำได้แถวที่9ของตระกูลเชนที่นำโดยพ่อแม่ของมียอดเขาสูงตระหง่านสูงตระหง่านอยู่ในอาณาเขตของพวกเขายอดเขามหึมาแสดงตามใบหน้ามนุษย์และมีดาว2ดวงที่คล้ายกันอยู่ตรงกลางคิ้วของพวกมันจู่ๆเฉินหยวนก็เขย่าร่างของเขาและหวนนึกถึงสิ่งที่โจเซียนดาวเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้อีกครั้ง10 ปีที่แล้วมีคนเห็นผู้พิทักษ์ล้มที่นี่บูมบูมบูมชั่วครู่หนึ่งจิตใจของเฉินหยวนก็คำรามเล็กน้อยและหวนนึกถึงสิ่งที่ท่านชูรากล่าวไว้ก่อนหน้านี้อีกครั้งตราบใดที่เฉินหยวนมาถึงเทพเจ้าทางใต้หลายสิ่งก็ไม่จำเป็นต้องบอกโดยเขาและพวกเขาก็ค่อยๆเปิดเผยออกมา และตอนนี้ศีรษะที่ร่วงหล่นลงมานี้ช่างวุ่นวายอย่างน่าประหลาดใจภายใต้พ่อแม่ของเขาเป็นไปได้ไหมที่เชนจิอานเรนวางแผนสมคบคิดเพียงคนเดียวที่บังคับให้พ่อแม่ของเขาและช่องทางที่9ทั้งหมดต้องตายและยังมีกองกำลังอื่นที่เกี่ยวข้องด้วยอารมณ์อันน่าเหลือเชื่อผุดขึ้นในใจของเฉินหยวนเขาจ้องเขมองงอไปที่หัวที่ผูกด้วยโซ่บนแท่นบูชาที่เทียบได้กับภูเขาและเส้นสีดำบนข้อมือของเขาเริ่มบิดและมวนอีกครั้งมูลค่าก็พุ่งปรี๊ด จนกลายเป็นสตริงของข้าที่ไม่สามารถตรวจจับได้ใครกันที่ทำแบบนี้ความโกรธแผ่ซ่านและฉีกขาดในทันทีและรัศมีอันน่าสยดสยองก็พุ่งออกมาจากตัวเขาทำให้ท้องฟ้าเปลี่ยนไปโซเซียนเดาสั่นไหวราวกับลมและฝนในลมหายใจนี้และผิวทั้งหมดของเขาหวาดกลัวโดยตรงและเขาตัวสั่นอีกครั้งและอีกครั้งด้วยความกลัวฉาวฉาวฉาวใจเย็นฉาวเสียทันใดนั้นมีรุ้งกินน้ำที่มีพลังมหาศาลของฉางหงอยุคไกลๆพุ่งเข้ามาและมีการต่อสู้ครั้งใหญ่ระหว่างทางชี้ไปที่ดาวทั้งสองบนหัวและคิ้วของแท่นบูชาโดยตรงต้นกำเนิดของดวงดาวเป็นของเล่าจื้อใครปล้นเล่าจื้อแล้วฆ่าใครบัดซบฉันเห็นสมบัติชิ้นนี้เมื่อ10 ปีที่แล้วคุณเป็นหัวหอมแบบไหนเขาตะโกนซ้ำแล้วซ้ำเล่าลมหายใจพลุ่งพล่านและคลื่นอาฆาตยังคงอ้อยอิ่งอยู่ไม่เพียงแต่ฉางฮองที่ทรงพลังหลายคนก็ปรากฏตัวขึ้นแต่ผู้คนที่ติดตามเชนยูอันรวมถึงไทอังกีเชนแทงและอื่นๆก็หน้าแดงเช่นกันที่มาของดวงดาวของเหล่าทวยเทพนี่คือสมบัติที่บรรจุแหล่งพลังอันไร้ขอบเขตดูเทพเจ้าที่ร่วงหล่นนี้สิต้นกำเนิดของดาวสองดวงที่อยู่ตรงกลางคิ้วของเขาคืออาณาจักรของมหาจักรพรรดิสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเขามีคนหึงหวงและโมโหแต่พวกเขาไม่กล้าแข่งขันกับคนไม่กี่คน การแสดงออกถึงความสยดสยองคลื่นโหมกระหน่ำของเจตนาสังหารอันน่าสยดสยองล้วนเป็นเจ้านายสันโดษเหนือสวรรค์ชั้นที่5แต่ก่อนที่คนเหล่านี้จะมาถึงหัวของแท่นบูชาทันใดนั้นพวกเขาก็รู้สึกถึงคลื่นแห่งความหนาวเย็นอย่างรุนแรงและทันใดนั้นก็ปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขาเมื่อสัตว์ประหลาดแก่ตัวหนึ่งหยุดกระทันหันเขาเห็นใบหน้าลึกของเชนยูอันที่รายล้อมไปด้วยขุมนรก ที่เป็นคุณหางตาของเขากระตุกสำหรับการกระทำของเชนยูอันที่จะทำลายพันธนาการตามความประสงค์เขาต้องยอมรับว่ามันน่ากลัวจริงๆและแข็งแกร่งพอที่จะปกป้องจากท้องฟ้าแต่เขาทำได้เพียงบอกถึงความสามารถพิเศษที่สุดของเชนยูอันเท่านั้น เพราะความแปรปรวนในร่างกายของเชนยูอันแต่ก็คู่ควรกับสวรรค์ ไปให้พ้นดวงตาของเขาสั่นไหวด้วยความเกลียดชังและความผันผวนอันน่าสยดสยองในสวรรค์ชั้นที่6ของเทียนซุนก็โพล่งออกมาโดยตรงและเขาก็พุ่งเข้าหาเชนยูอันด้วยฝ่ามือบูมอะไรทันใดนั้นเสียงกรีดร้องของเขาก็ดังขึ้นหมัดขวาของเขากระแทกหน้าอกของเฉินหยวนแต่เขารู้สึกถึงพลังตอบโต้ที่น่าสะพรึงกลัวจากเบื้องบนกระดูกแตกในทันทีและเส้นเลือดของทั้งแขนก็แตกเป็นเสี่ยงร่างกายคุณเป็นยังไงบ้างสีหน้าของเขาตกใจอย่างมากและเมื่อเขากรีดร้องเฉินหยวนก็ได้เอามือใหญ่ๆจับที่หัวของเขาแล้วและแบ็คแฮนด์ก็จับที่หัวพลังที่โหดเหี้ยมของเขาพังทลายลงร่างกายและวิญญาณของเขาก็ทรุดตัวลงในทันทีร่างอื่นๆอีกหลายตัวพุ่งไปที่หัวแท่นบูชาอย่างบ้าคลั่งแต่ไม่ต้องการให้พลังดาบอันน่าสยดสยองกวาดล้างและโจมตีด้วยกรงเล็บของมังกรที่ปกคลุมท้องฟ้าบูมบูมบูมเสียงกรีดร้องดังขึ้นเกือบจะพร้อมกันและการปล้นสะดมรุนแรงทั้งหมดพร้อมที่จะต่อสู้กับสัตว์ประหลาดอายุ5ระดับของอาณาจักรสวรรค์ที่คว้าแหล่งกำเนิดของดวงดาวทั้งหมดสลายตัวภายใต้เจตนาฆ่าของแม่ทัพป่ามังกรขาวตาสีฟ้าและอสูรโบราณฉากดังกล่าวทำให้สมาชิกทั้งหมดของไทอังกีองเฉินแทงตกตะลึงและแม้แต่ทุกคนที่อยู่เบื้องหลังฉากนั้น แบ็คแฮนด์ทุบมอนสเตอร์เก่าของสวรรค์ชั้นที่5นี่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 มันน่าตกใจเกินกว่าจะได้ยินยิ่งกว่านั้นไม่ใช่แค่เฉินหยวนคนเดียวมังกรขาวแม่ทัพปีศาจดุร้ายและอื่นๆภายใต้คำสั่งของเขาล้วนมีพลังการต่อสู้ที่ท้าทายสวรรค์ดูสิมีปลาตัวหนึ่งที่เล็ดลอดผ่านตาข่ายทันใดนั้นก็มีเสียงกรีดร้องและมีสัตว์ประหลาดแก่ตัวหนึ่งที่ซ่อนศพไว้ในสายตาของเขาได้ดีมากและเขาก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างเงียบๆต่อหน้าแหล่งกำเนิดของดวงดาว เขามองไปข้างหน้าอย่างตะกละตะกลามมีแหล่งดวงดาวขนาดเท่าพระราชวังและเขาค่อยๆสำรวจมันด้วยมือที่ตื่นเต้นของเขาและเขาก็มีพลังมากขึ้นที่จะลุกขึ้นราวกับว่าเขาต้องการจะเลือกต้นทางของดวงดาวอย่างไรก็ตามเขายื่นมือออกมาในทันใดและทั้งร่างของเขาก็ตกลงไปในความหนาวเย็นของขุมนรกที่ไร้ขอบเขตราวกับดวงตาของปรมาจารย์ดอกจัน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 มองมาที่เขาอย่างไร้ความปราณีอยู่ข้างหลังเขา ฉันทำให้นายเป็นดาราเหรอเฉินหยวนยกมือใหญ่ขึ้นช้าๆและตบไหล่เขาด้วยพลังช้างมังกร2 ล้านตัว บูมทันใดนั้นรากฐานของอาณาจักรสวรรค์5สวรรค์ของเขาพังลงโดยตรงร่างกายของเขาก็แตกเป็นเสียงและเสียงกรีดร้องของเขาก็ดังขึ้นด้วยเสียงกรีดร้องที่น่ากลัวคนทั้งร่างของเขาถูกฉีกเป็นชิ้นๆแล้วติ๊กติ๊กเลือดค่อยๆไหลลงปลายนิ้วของเชนยูอันเขามองดูความโกลาหลที่ตกลงมาเบื้องหน้าเขาราวกับว่าเขารู้สึกถึงความรู้สึกไม่เต็มใจจากมันรวมถึงการต่อสู้กับศัตรูที่น่าสะพรึงกลัวอย่างหาที่เปรียบไม่ได้เพื่อปกป้องท่านหลอดดุร้ายแต่ไม่เกรงกลัวอารมณ์ฉันมาสายแล้วเฉินหยวนลูบแหล่งกำเนิดดวงดาวด้วยมือที่สั่นเทากระทันหันเขาได้ยินเสียงที่เย็นชาและรุนแรงปิดกั้นดินแดนในรัศมีหลายพันไมล์หากมีทางแยกน้อยที่สุดฆ่ามันด้วยเสียงห่วงเทียนจะรีบวิ่งออกไปจากเขตโรลลิ่งซอสมังกรขาวตาสีฟ้าคำรามขึ้นไปบนท้องฟ้าและร่วงลงสู่ท้องฟ้าปีศาจที่ดุร้ายดั่งเดิมเต็มไปด้วยอากาศสีดำที่ไม่มีที่สิ้นสุดและกษัตริย์กินกังฉีกพื้นที่ด้วยมือของเขาและลงมาห่วงคอเนทหารยินก้าวออกมาข้าจะหาว่าใครเป็นคนทำและข้าจะใช้เลือดของเขาและเลือดของเขาเพื่อสักการะวิญญาณที่ตายของเจ้าคำพูดของเฉินหยวนสั่นเล็กน้อยและเขาพูดคำต่อคำจากฟันของเขา ฉากดังกล่าวทำให้ทุกคนตกใจภายใต้ท้องฟ้าและสมาชิกทั้งหมดของไทอังกีเฉินแทงก็เริ่มล่าถอยไปจือหลางและลุงคนที่3ของเขาสั่นสะท้านไปหมดแล้วบทที่64ประวัติความเป็นมาของการล่มสลายของตระกูลเคออส ในราชวงศ์ซวนหยวนในวังขนาดใหญ่กษัตริย์ซวนหยวนมองไปที่หลิวลิ่วซึ่งเป็นพื้นที่ต้องห้ามโบราณที่ถูกผนึกโดยหมอกสีดำที่ไม่มีที่สิ้นสุดเขาตกอยู่ในความเงียบ ล่าถออยเขาพูดคำที่ลึกซึ้งและเจ้าชายและเจ้าหญิงทั้งหมดที่มาก็จากไปด้วยความสิ้นหวัง ชายชราในชุดคลุมของจักรพรรดิถือลูกปัดแก้วอยู่ในมืออย่างอดไม่ได้ที่จะพูดนายท่านเฉินหยวนคนนี้กษัตริย์ซวนหยวนยกมือขึ้นขัดจังหวะคำพูดของเขาแล้วค่อยๆหันกลับมาดวงตาของเขาแสดงความระลึกถึง ปรากฏว่าเขาเป็นทายาทของตระกูลเชนของตระกูลเคออสแต่เขาคือบุคคลที่อยู่ในสายเลือดที่9ฉันคิดว่าการคุมขังหัวนั้นในดินแดนต้องห้ามของเทพเจ้าโบราณฉันสามารถฝังได้เรื่องตลอดไปฉันไม่ได้คาดหวังอัญประกาศคู่ดวงตาของกษัตริย์ซวนหยวนค่อยๆหรี่ลงเมื่อได้ยินเช่นนี้ชายชราในชุดคลุมของจักรพรรดิที่อยู่ข้างหลังเขาก็ไม่ได้ที่จะรู้สึกเหลือเชื่อเล็กน้อย สำหรับกษัตริย์ซวนหยวนเขาไม่ได้คาดหวังว่าชายหนุ่มผู้นี้ที่จู่ๆก็มาจากป่าใหญ่จะเป็นทายาทของสายที่9ของตระกูลเฉิน ไม่เป็นไรเรื่องนี้ต้องรายงานจักรพรรดิสูงสุดโดยเร็วที่สุดเพื่อที่เขาจะได้ตัดสินใจทุกอย่างกษัตริย์ซวนหยวนกล่าวและชายชราในชุดของจักรพรรดิที่อยู่ข้างหลังเขาตัวสั่นและถามว่าท่านเจ้าข้าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นกษัตริย์ซวนหยวนก็นิ่งเงียบอยู่นานก่อนจะเอ่ยอย่างช้าๆว่าในเกรทอีสวัสเตอร์แลนด์มีประวัติความเสื่อมโทรมของตระกูลเคออสซึ่งเดิมมีพื้นฐานมาจากภูมิหลังของพวกเขามันพัฒนามาอย่างต่อเนื่องจนถึงทุกวันนี้และมันควรจะสามารถมุ่งสู่จุดสูงสุดของเกรทอีสวัสเตอร์แลนด์ได้แต่สิ่งต่างๆนั้นไม่เที่ยงตรงและไม่มีใครรู้ว่าเหตุใดตระกูลเชนของตระกูลเคออสจึงลดลงอย่างกระทันหันเดิมที่มีสมาชิกในครอบครัวทั้งหมด72คนแต่มีเพียง10เส้นเท่านั้นที่ยังคงอยู่หลังจากการตายแม่ทัพที่โกลาหลเทพเจ้าที่วุ่นวายคนรับใช้ที่วุ่นวายและอื่นๆกำลังจะตายด้วยความเร็วที่เร็วมากเมื่อพวกเขาใกล้จะสูญพันธุ์มีเพียงแม่ทัพโกลาหลระดับต่ำในช่องหลักและช่องทางที่9ความโกลาหลเท่านั้นพระเจ้าแม้ว่าเทพเจ้าแห่งความโกลาหลองค์สุดท้ายนี้แม้ว่าการดำรงอยู่ที่แข็งแกร่งที่สุดก็ยังต้องเผชิญกับความชราภาพแต่เขาสามารถพักผ่อนได้ในแม่น้ำเขตแดนเท่านั้นไม่มีใครรู้ว่าสาเหตุของการลดลงคืออะไรแต่หลังจากที่ครอบครัวเชนถูกขับเข้าไปในพื้นที่ตอนล่างของดินแดนรกร้างก็มีบางสิ่งที่แปลกประหลาดเกิดขึ้นอีกครั้งคนที่ชื่อเชนจีอันเรนก็ปรากฏตัวขึ้นในครอบครัวเชนของพวกเขาคนผู้นี้ร้ายกาจยิ่งนักเพียงแค่มองหน้าเขาวันหนึ่งเขาเดินทางหลายพันไมล์ข้ามพื้นที่ทางเหนือของชูราข้ามถิ่นทุรกันดารอันยิ่งใหญ่และมาหาฉันเขาขอให้ฉันดำเนินการและฆ่าแถวที่9ของตระกูลเฉินสมาชิกเหตุผลนั้นไร้สาระยิ่งกว่าเดิมเขาเชื่อว่าความแข็งแกร่งภายในของช่องที่9ของตระกูลเชนได้คุกคามสภาพแวดล้อมชีวิตของช่องหลักอย่างจริงจังความกลัวว่าช่องที่9จะเข้ามาแทนที่ช่องหลักในวันหนึ่งนั้นไร้สาระจริงๆมีคนเช่นนั้นแม้แต่ตระกูลระดับสูงก็ไม่สามารถต้านทานการทำลายล้างได้แน่นอนว่าข้าไม่ได้สนใจเขาแต่ที่จริงแล้วเขาพบจักรพรรดิสูงสุดแล้วกษัตริย์ซวนหยวนส่ายหัวเล็กน้อยเขาคิดว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมานี้จะคงอยู่ในผงคอลีตลอดไปหลังจาก10 ปีผ่านไปไม่มีคลื่นใดเกิดขึ้นและยังมีการเปลี่ยนแปลงในความฝัน ชายชราในชุดคลุมของจักรพรรดิยิ่งตื่นกลัวมากขึ้นเมื่อเขาฟังมันแต่ก็ไม่ได้ที่จะถามว่าจักรพรรดิฉันเห็นด้วยเหรอกษัตริย์ซวนหยวนเหลือบมองเขาและพยักหน้าเล็กน้อยในดินแดนรกร้างไม่มีอะไรที่กำไรขยับไม่ได้เชนจีอันเรนใช้เทคนิคต้องห้ามวิญญาณและให้คำมั่นสัญญาในอนาคตเขาจะกลายเป็นบรรพบุรุษผู้ศักดิ์สิทธิ์ตระกูลเชนจะเป็นทาส100 คนปีทุกอย่างเหมือนกระดูกสูงสุดเลือดโกลาหลรูม่านตาคู่โบราณคดีและอื่นๆส่งให้หมดจักรพรรดิสูงสุดเชื่อว่าการทำลายล้างตระกูลเฉินที่9เป็นเพียงเรื่องของการยกมือของเขาดังนั้นเขาจึงตกลงโดยตรงต่อมาเชนจีอันเรนตั้งใจจริงใจจริงที่จะให้สมาชิกทั้งหมดของสายที่9ของตระกูลเชนมาที่วังใต้เพื่อค้นหาอนาคตในจินตนาการขั้นพื้นฐานถ้าไม่ใช่เพราะความไว้วางใจช่องที่9อาจจะยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันหรืออาจจะเร็วที่สุดเท่าที่อยู่ภายใต้การนำของช่องทางที่9ตระกูลเชนกลับรุ่งเรืองดังเดิมเมื่อตอนที่ฉันยังเด็กครอบครัวเคออสสวยงามมากในถิ่นทุรกันดารใหญ่แห่งตะวันออกโดยพื้นฐานแล้วมีเพียงหลายอย่างที่ฉันรู้ส่วนความลับมีอะไรบ้างก็ไม่รู้อย่าแปลกใจไปเลยลุงจักรพรรดิป่าใหญ่มีนกนานาชนิดและทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้คำพูดของกษัตริย์ซวนหยวนลดลงจิตใจของเขาค่อนข้างหนักและแม้ในขณะที่เขาพูดเหงื่อเย็นๆก็ไหลออกมาที่กระดูกสันหลังด้านหลังของเขาและเขาโชคดีด้วยซ้ำที่คนเหล่านี้ไม่ปรากฏในราชวงศ์ซวนหยวน ท้ายที่สุดแล้วพื้นที่รกร้างกว้างใหญ่มากจนไม่มีอะไรน่าประหลาดใจอาจมีหลายคนเช่นเชนจีอันเรนแต่เขาไม่เคยเห็นทั้งหมด นอกจากนี้ถึงแม้ว่าการเปลี่ยนแปลงของพลังในดินแดนรกร้างจะเกิดขึ้นเสมอมาแต่พลังหลักของเกรทอีสวัสเตอร์แลนด์นั้นค่อยๆลดลงเรื่อยๆในช่วง100 ปีที่ผ่านมาแต่ความเร็วที่ลดลงเช่น Chaos Family นั้นผิดปกติอย่างมากอย่างเห็นได้ชัด รีบแจ้งจักรพรรดิสูงสุดข้าไม่สามารถตัดสินใจในเรื่องดังกล่าวได้หากข้าเดาถูกเชนยูอันควรจะเป็นทายาทของหลอดแห่งสายเลือดที่9ตอนนี้เขาได้ปิดพื้นที่ต้องห้ามของเทพเจ้าโบราณแล้วและจะสามารถค้นหาได้จากพรรอดิตสูงสุดเร็วๆนี้บนหัวของเขากษัตริย์ซวนหยวนกล่าวทหารชุดเกราะสีทองรีบเดินออกไปนอกวิหารและกล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่าท่านเจ้าข้าจักรพรรดิจะแต่งงานกับเจ้าหญิงองค์ที่17ของราชวงศ์ทั่วป่าในวันอื่นและข้าจะส่งแม่ทัพไปขอร้องให้ท่านไปแต่งงานให้เสร็จโดยเร็วที่สุด คำพูดนั้นลดลงราชาซวนหยวนขมวดคิ้วทันทีและเขากำลังจัดงานเลี้ยงงานแต่งงานอยู่หรือไม่ ฉันเข้าใจ ยามเกราะทองคำลาออกทันที ในที่สุดเรื่องของเฉินหยวนก็จะถูกระงับเสียก่อน กษัตริย์ซวนหยวนเดินออกจากห้องโถง และชายชราในเสื้อคลุมของจักรพรรดิก็มองดูลูกปัดแก้วในมืออีกครั้ง ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสยดสยอง ถ้าเฉินหยวนรู้เรื่องนี้ฉันกลัวว่าเขาจะฆ่าราชวงศ์ซวนหยวนทันที ในพื้นที่ต้องห้ามของเทพเจ้าโบราณ เฉินหยวนนั่งไขว่ห้างในเวลาอันสั้นเขาได้กลืนยาเม็ดแห่งความโชคดีจากสวรรค์ไป ความแข็งแกร่งของอาณาจักรได้เพิ่มขึ้นโดยตรงไปยังจักรพรรดิสวรรค์สองขั้น เมื่ออาณาจักรสูงขึ้นเรื่อยๆวัสดุการเพาะปลูกก็ถูกใช้โดยธรรมชาติมากขึ้น แม้ว่าจะเป็นยาเม็ดที่หายากเช่นเทียนซุนกูดฟอร์จูนพิวก็ยากที่จะข้ามระยะห่างระหว่างสวรรค์ด้วยยาเม็ดเดียว เฉินหยวนยังคงกลืนแคปซูลที่สองต่อไป และโซเซียนดาวจากแหล่งกำเนิดของดวงดาวก็รับรู้ถึงรัศมีต่างๆในตัวมันอย่างต่อเนื่องนี่คือความสามารถเฉพาะตัวของเขา แต่ใบหน้าของเขาในตอนนี้ก็ซีดลงตามการรับรู้ และแม้แต่ร่างกายของเขาก็สั่นเล็กน้อย ยูซานเรนและยูลิงเซียนที่อยู่ข้างๆต่างก็มองหน้ากันการแสดงออกของพวกเขาก็เคร่งขรึมเล็กน้อย เนื่องจากการปรากฏตัวของโซเซียนดาวดูเหมือนว่าจากภายในเขาจะรับรู้ถึงรัศมีที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง แม้ว่ารัศมีเหล่านี้จะถูกเปิดเผยมาเป็นเวลา10 ปีแล้ว แต่ก็ยังคงอยู่ ร่องรอยที่เหลือก็เพียงพอที่จะทำให้โจเซียนตาวอตัวสั่น เกิดอะไรขึ้น เฉินหยวนค่อยๆลืมตาขึ้นและพรสวรรค์ที่ท้าทายท้องฟ้าของเขาทำให้เขาสามารถย่อยยาเทียนซุน2เม็ดได้อย่างสมบูรณ์แบบในระยะเวลาอันสั้น และประสบความสำเร็จในการยกระดับความแข็งแกร่งของอาณาจักรถึงระดับ3ของเทียนซุน นี่มันแย่มาก ความแข็งแกร่งภายในเหล่านี้ โจเซียนดาวตัวสั่นสีหน้าซีดเซียวและเขาถอยมือและเท้าของเขาและถอยกลับอย่างรุนแรง เฉินหยวนมองดูฉากนี้และเจตนาฆ่าในดวงตาของเขาก็เข้มข้นขึ้น ลมหายใจที่โซเซียนดาวสัมผัสได้นั้นช่างน่าอัศจรรย์ซึ่งหมายความว่าคนที่อยู่ในแถวที่9ของตระกูลเชนในตอนนั้นมีพลังมาก แม้แต่เฉินหยวนก็สามารถจินตนาการได้ว่าพวกเขาสิ้นหวังแค่ไหนในเวลานั้น แต่ก็พูดได้นะ เฉินหยวนพยายามยับยั้งตัวเองและสงบสติอารมณ์ลงเล็กน้อย มีลมปราณของเทพเจ้าและเทพเจ้าอื่น และยังมีลมปราณของเทพเจ้ามากมาย ลมหายใจเหล่านี้ล้วนมาจากโจเซียนดาวมองเฉินหยวนอย่างตื่นตระหนก ราชวงศ์ซวนหยวน บทที่ 65 งานเลี้ยงที่ยิ่งใหญ่ผู้ได้รับพรและลัทธิเต๋าอยู่ที่นี่ หนึ่งในราชวงศ์โบราณราชวงศ์ซวนหยวนเป็นอาณาจักรเทพเจ้าทางใต้เจริญรุ่งเรืองอย่างยิ่งนอกจากสวรรค์ชั้น8และอื่นๆยังมีสถานะและสถานะความแข็งแกร่งของอาณาจักรยิ่งสูงเอกวนีวนไต่ชางไม่เพียงเท่านั้นเนื่องจากราชวงศ์ซวนหยวนแทบไม่เคยประสบภัยพิบัติและภัยพิบัติอย่างหนักดังนั้นพื้นหลังจึงอยู่ที่นั่นเสมอมีเทพเจ้าผู้พิทักษ์อยู่มากมายและดาวที่อยู่ตรงกลางคิ้วมักจะมีดาวมากกว่า2ดวง และโครงข่ายกว้างมากค่อนข้างซับซ้อนในหมู่พวกเขามีความสัมพันธ์กับราชวงศ์ทั่วป่าบริเวณโดยรอบมีวัดทั้งหมด19แห่งผู้แข็งแกร่งส่วนใหญ่ในอาณาจักรอยู่ในสภาวะเร่งรีบแม้แต่ประเพณีอมตะของซิเชียนยินดีและพระพุทธเจ้าก็เกี่ยวข้องกับพวกเขาไม่เลวมีคำกล่าวที่จริงมากตนเองเป็นคนเข้มแข็งและคนรอบข้างจะเข้มแข็งราชวงศ์ซวนหยวนในสมัยโบราณสะท้อนประโยคนี้อย่างชัดเจนพลังมากมายมีอยู่ในชีวิตของพวกเขาและทำได้เพียงมองขึ้นไปไม่เห็นความสูงนั้นทัศนียภาพที่เห็น แม้แต่จัดงานเลี้ยงแบบสุ่มนั่งรอบโต๊ะกับไถ่สร้างห่วงระดับบอสใหญ่ทั้งหมดที่คุณมองไม่เห็นในวันธรรมดา ตอนนี้จักรพรรดิซวนหยวนได้กระชับความสัมพันธ์ของเขากับราชวงศ์ทั่วป่าอีกครั้งและกำลังเตรียมที่จะแต่งงานกับเจ้าหญิงองค์ที่17เหตุการณ์นี้ทำให้เกิดความตื่นตระหนกแก่เทพเจ้าทางใต้ส่วนใหญ่และจะสร้างความบันเทิงให้หลายร้อยครอบครัวหลังจากเลือกวัน หลังจากที่มีข่าวออกมากองกำลังที่มั่งคั่งจำนวนมากก็เริ่มเตรียมของขวัญอย่างหนักโดยมีศูนย์กลางอยู่ที่ราชวงศ์ซวนหยวนด้วยรัศมี1 ล้านไมล์ฉากที่มีชีวิตชีวาและไม่ธรรมดาและมักจะมีรถพิธีกรรมสีแดงวิ่งเข้ามาในท้องฟ้าและราชวงศ์ซวนหยวนทั้งหมดก็อยู่ในสภาพที่วุ่นวายที่จัตุรัสด้านนอกวัดเทียนเนของราชวงศ์เอกวนีวนพวกเขาเริ่มแต่งตัวสำหรับงานเลี้ยงงานแต่งงานจัตุรัสนี้ใหญ่โตและจุคนได้กว่า100,000 คน แม้แต่รูปปั้นมังกรและเสือที่ยืนอยู่ทุกด้านก็สูงถึง100 ฟุตซึ่งงดงามมาก ในขณะนี้ทหารของเอกวนีวนแวงจำนวนมากกำลังยุ่งอยู่ในจัตุรัสในมุมหนึ่งผู้เฒ่าเอกวนีวนแหว่งชางและห่วงเปาหยุดลง บางทีฉากของดินแดนต้องห้ามเทพเจ้าโบราณอาจมองเห็นได้ชัดเจน หลังจากเอ่ยปากถามชายชราในชุดคลุมของจักรพรรดิก็โค้งคำนับเล็กน้อยด้วยความรู้สึกเย็นชาและตอบว่าพระราชา ลูกปัดเคลือบสีดูเหมือนจะมีบางอย่างผิดปกติบางทีอาจเป็นสวรรค์และโลกกฎเกณฑ์เปลี่ยนกระทันหัน ยังไงก็ตาม ฉันไม่สามารถตามรอยเฉินหยวนได้อีกต่อไปแล้ว กล่าวกษัตริย์ซวนหยวนหันกลับมาทันที ในตาของเขาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ หลิวลีซูเป็นเครื่องมือระดับหนึ่งดาวที่สามารถให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับฉากใดๆของเขตแดน3 ล้านไมล์ของพระเจ้าทางใต้ ในตอนนี้มันเป็นไปไม่ได้ที่จะตามรอยเชนหยูอัน ไม่ว่าคุณจะใช้วิธีใดคุณต้องพบจักรพรรดิสูงสุดก่อนที่งานเลี้ยงงานแต่งงานจะเริ่มต้น และส่งทหาร30,000เอกวนิวนไปผนึกวิหารเทียเนทั้งหมดทันทีไม่อนุญาตให้ผู้อื่นเข้ามา งานเลี้ยงอภิเษกสมรสของจักรพรรดิสูงสุดเป็นงานใหญ่สำหรับศาลเทวภาคใต้ทั้งหมดไม่เพียงแต่จะมีราชวงศ์มามากมาย แต่พระผู้มีพระภาคและลัทธิเต๋าแห่งซีเทียนจิงอตี้จะเสด็จมา และจะต้องไม่มีข้อผิดพลาดคำพูดของกษัตริย์ซวนหยวนลดลงและชายชราในชุดคลุมของจักรพรรดิก็รีบก้มลงเพื่อทำทุกอย่าง เมื่อมองดูการจากไปของเขากษัตริย์ซวนหยวนไม่รู้ว่าทำไมเปลือกตาของเขาสั่นเทาตลอดเวลาราวกับว่ามีความรู้สึกภัยพิบัติที่ใกล้เข้ามา ฉันไม่สนใจจนกระทั่งได้ยินรูปร่างของเฉินหยวนเมื่อติดตามความรู้สึกนี้จะแข็งแกร่งขึ้น เขาตบตรงหางตาราวกับว่าเขาอยากจะหยุดเปลือกตาที่กำลังเต้นอยู่แต่ถึงกระนั้นมันก็ยังคงไร้ประโยชน์และสัญญาณก็รุนแรงขึ้น บนท้องฟ้าณที่แห่งหนึ่งใน Southern God Escort มังกรขาวตาสีฟ้าแหวกว่ายและหมุนเวียนคำรามไปยังตำแหน่งที่กำหนดไว้มีคลื่นของเมฆขาวและความกดดันตลอดทาง เฉินหยวนนั่งไขว่ห้างจ้องมองไปข้างหน้าและหยิบยาเม็ดโชคลาภเทียนซุนที่5เข้าปากของเขาก่อนหน้านั้นความแข็งแกร่งของอาณาจักรของเขาได้รับการยกระดับเป็นระดับที่5ของเทียนซุน เกี่ยวกับเทพที่วุ่นวายองค์ที่9ในพื้นที่ต้องห้ามของเทพเจ้าโบราณเฉินหยวนเปลี่ยนพื้นที่ต้องห้ามทั้งหมดให้เป็นสุสานใช้เวลาครึ่งวันในการแบน9ล้านด้วยมือของเขาเองคราวนี้แม้แต่ภัยพิบัติทั้ง5ของสวรรค์และมนุษย์ก็ไม่มีอยู่จริงอย่าคิดที่จะออกมาอย่างมีชีวิตเมื่อคุณเข้าไปณจุดนี้เชนยูอันถือได้ว่าให้ที่พักผ่อนแก่พ่อแม่ของเขาตลอดไป ไกลแค่ไหนมันเป็นเฉินหยวนถามอย่างใจเย็นไม่ไกลหอรออกอาจใช้เวลาแค่2 หรือ 3 วันเท่านั้นใบหน้าของโซเสียนดาวซีดและเขาพูดเล็กน้อย เฉินหยวนกำลังจะไปหาราชวงศ์ซวนหยวนพฤติกรรมนี้โดยพื้นฐานแล้วแสดงให้เห็นว่าเขาต้องการทำอะไรด้วยเหตุนี้เหงื่อเย็นบนหน้าผากของโซเสียนดาวจึงไม่เคยหยุดนิ่ง เขาบอกเฉินหยวนมากมายเกี่ยวกับภูมิหลังและความแข็งแกร่งของราชวงศ์ซวนหยวนในฐานะที่เป็นหนึ่งในราชวงศ์โบราณเอกวนิวนเป็นอาณาจักรเฉินติงทางใต้และสามารถเรียกได้ว่าเป็นผู้ที่กล้าหาญ มองไปที่สี่อาณาจักรของดินแดนรกร้างกองกำลังเขตแดนของเมืองในด้านสว่างพื้นที่รกร้างว่างเปล่าที่ยิ่งใหญ่แห่งตะวันออกมีตระกูลโบราณที่ดุร้ายครอบครัวที่วุ่นวาย9อาณาจักรและราชวงศ์16และสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จำนวนมากชูราเหนือมี365รัฐและชูราในห้องโถงมีปรมาจารย์หออสูรที่มีพลังเหลือล้น และจะไม่มีวันอ่อนแอไปกว่าทวีปข้ามทวีป10อันดับแรกของวัดชูรา และในศาลเทพใต้มีราชวงศ์ซีฟางไถกู่วัดรุ่งเรือง10ทิศประตูโบราณรุ่งเรือง10ทิศและด้านหนึ่งราชสำนักไทกู่ลึกลับสำหรับสวรรค์ตะวันตกและดินแดนบริสุทธิ์เขาอยู่ในนั้นโดยธรรมชาติแล้วเป็นที่ชัดเจนว่าศาสนาพุทธและเต๋าเป็นส่วนใหญ่ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาพื้นที่รกร้างว่างเปล่าใหญ่แห่งตะวันออกค่อยๆลดลงชูราแห่งทางเหนือก้าวหน้าอย่างรวดเร็วมากศาลศักดิ์สิทธิ์ใต้มีความมั่นคงและสูงขึ้นและซีเทียนจิงอตี้ยังคงเป็นเขตแดนที่เข้มแข็งที่สุด ไม่ว่าในกรณีใดเชนยูอันต้องการไปหาราชวงศ์เอกวนิวนและความยากลำบากของสิ่งที่เขาทำอยู่เหนืออดีตอย่างแน่นอน หลังจากลังเลเขาพูดอีกครั้งชาวเสียเชนยูอันทุกอย่างปลอดภัยไม่สายเกินไปสำหรับสุภาพบุรุษที่จะแก้แค้นเป็นเวลา10 ปีด้วยศักยภาพของคุณคุณอาจสามารถเขย่าราชวงศ์เอกวนิวนหลังจาก3 ปีการเพาะปลูกหลังจากพูดจบเฉินหยวนก็ไม่ตอบเม็ดยาโชคลาภศักดิ์สิทธิ์อันดับที่5ถูกย่อยและความแข็งแกร่งของอาณาจักรของเขาถูกยกขึ้นสู่สวรรค์ชั้นที่6ของผู้อาวุโสสวรรค์ เมื่อเห็นฉากนี้ปากของโซเซียนเดาก็กระตุกอย่างช่วยไม่ได้แม้ว่าเขาจะมองไม่เห็นระดับของอาณาจักรเฉินหยวนแต่ระหว่างทางเขาก็แข็งแกร่งขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าจากสิ่งที่เขาสัมผัสได้ไม่สามารถตรวจจับได้แม้แต่น้อย เรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณจะคอยดูอยู่ข้างๆหรือออกไปเดี๋ยวนี้เฉินหยวนยังคงกลืนยาเม็ดนำโชคเทียนซุนตัวที่6ต่อไปและพูดอย่างใจเย็น หลังจากที่ได้เห็นโซเซียนดาวเขาก็หยุดชักชวนเขาบางทีเชนยูอันอาจมีความคิดของเขาเอง เมื่อเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว3วันผ่านไปมังกรขาวตาสีฟ้าก็เข้ามาใกล้อาณาจักรของราชวงศ์ซุนหยวนเฉินหยวนกลืนยาเม็ดนำโชคของเทียนซุน10เม็ดและความแข็งแกร่งของอาณาจักรของเขาทะลวงสู่สวรรค์9สวรรค์เทียนซุนอย่างไม่เคยมีมาก่อน ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความอาฆาตและระบบแจ้งเตือนในใจก็กลับมาอีกครั้งบีงอขณะนี้ System มอได้รับการ refresh และมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมตามขอบเขตของ host ผู้ดำเนินรายการขณะนี้คุณมีรายการต่อไปนี้สำหรับ$1